โอ้ มื้อนี้ตื่นสวยพี่น้องเอ้ย ตื่นสวยตื่นสาย หญ้านำคันนาก็เริ่มหกแล้ว ข้าวก็โอเคอยู่ กำลังงาม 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 ข้าวกำลังงาม ไข่ก็ไข่ หญ้าก็หก จะตัด เดี๋ยวออกไปหาเครื่องตัดหญ้าอยู่ เก่าระเบิด กันไหม ย่างเลาะเบิ่งคันนา เลาะน้ำเลาะหนองไปเสร็จแล้ว ข้าวก็เริ่มเป็นออกจั่นแล้ว ข้าวมันอยู่คันนาก็เลย มันครบกำหนดมันเด้ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฟ้าก็ฮ้องหึมๆ ว่ามันสิตกตั้งมื้อคืน ฝนอะไรบ่ตก ไม่ตก ไม่ตก สิได้ปรับระบบน้ำใส่ต้นไม้ ใส่ท่อ PVC ติดสปริงเกอร์น้อย ทุกจุด บักพร้าว บักม่วง สายดำเบิดทิศแล้ว พอไม่ไงแล้ว ตามคันนา คันนาใหญ่ <laughs> คันนาน้อยย่างบ่ได้ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เด้ จากพื้นที่ว่างเปล่าเด้ คันนาว่างเปล่าก็เฮ็ดให้มันมีคุณค่า <coughs> นอกเหนือจากเฮาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาในรอบปีละครั้งแล้ว เฮาก็เอาคันนาให้เป็นประโยชน์ บ่แม่นว่างจักเม็ดเด้นี่ เนื้อที่ 5-6 ไร่นี่ กล้วยก็เริ่มขึ้นโคนแล้ว เพราะว่ามันหลายปี ปลูกแซมกันนะครับ ต้นไม้มัน บักม่วงนี่ ไว้เหลือกินเหลือใช้แล้ว ท่วมหลังสร้างแล้ว ปลูกพร้อมกันแล้วกับบักพร้าวก็ได้ เริ่มแรกใหม่ ในปีแรกๆ เปิดศูนย์เรียนรู้ แหล่งใหม่ระยะเริ่มต้น บ่แม่นเห็นผลแล้วจั่งไปถ่ายทำเด้ อันนี้เอาของจริง บ่ไปแอบเปียะ เอาของผู้อื่น เอาของเจ้าของ ฝีมือเจ้าของนี่แหละ ว่ามันได้ผลแบบใด อย่าปล่อยเวลาให้เสียถิ่ม ปีโควิดเข้ามาเมืองไทยทีแรก ปีโควิดมาเยือนโลก ปี 2019 จำได้ <coughs> ปี 2019 ต้นอินทผลัมปลูก เดือนเมษาผ่านมา เดือนนี้เพียงแอว 40-50 ต้น มันละงามท่วมหัวแล้วก็มีซุมปลูกก่อน ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานละ ผู้ปลูกจะสิได้กินบ่ได้กินดอก ย่างเซ่หรอก ว่าล่ะ พืชสมุนไพรอารมณ์ดีท่วมหัวช้างสองตัวน่ะ มันบ่ได้ปลูก มันเกิดเองเลย <laughs> เอา งามก็ดอกได้กินได้ยาก็ดอกเขาก็ได้ หลังบุญข้าวสากแล้วยังใส่ปุ๋ย หลังบุญข้าวสากแล้วใส่ปุ๋ย เขาท่านได้ตัดหญ้าออก เคียงห้างก่อน ซื้อมาอยู่นี่มื้อนี้ อุปกรณ์การเรื่องเกษตรเฮาอย่ามันขาด กล้วยกำลังออกปี อันนี้เป็นเรื่องคนแก่ก็มีแต่ <laughs> หอยเชอรี่กินข้าวบางเบิด บ่เพียง กินบ่เบิดดอก สามสี่หม่อง <coughs> ฟ้าก็ฮ้อง บ่ตกฝนอยู่เด้ <coughs> ให้ย่างเลาะ ทงเลาะท่าไปซั่นน่ะ ยามมื้อเช้ามื้อเช้า จักหน่อยก็สิเข้าไป เอาเงินรัฐบาลช่วยตัว คนละครึ่งแน่ซั่นน่ะ <laughs> บัตรประชาชนแน่ซั่นน่ะ พอได้ซื้อปลาทู ผมสิพยายามบำรุงเหง้าเลย เนี่ย ช่วงนี้ก็ได้ โอเคแล้ว ผ่านแล้ว ถือว่าผ่านแล้ว บักพร้าว มีเหง้าแล้ว มันก็จุด ท่านก็ติดกับน้ำ ห้ามันก็สิแล่นลงพุ่นล่ะ แต่ว่าต้องปรับระบบน้ำ เปลี่ยนระบบท่อ PVC เนี่ยให้อยู่กับจุดต้นไม้ แต่น้ำพลังแสงอาทิตย์ พุ่นล่ะ บักฮุ่งบักหอยก็เบิดกินดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าแม่นต้นทุเรียนเนี่ย แต่มันหมากน้ำนมเนี่ย สูงนะ ท่วมหัวช้างสองตัวแล้ว ปีน้อยดอก ปีจะมานี่ ปีนี้ละ นี่บักพร้าวน้ำหอม สีพันธุ์สีทอง <coughs> ปลูกเป็นไม้มงคล 10 ต้น นี่ธรรมดา <coughs> หกเถอะวะ อ้าวบ่ต้องให้มันปีหลายบ่ให้เอาปียาว เอาแค่5 หวีพอกล้วยหอมทอง เลยพ่อบวมเลยซึ่ง กล้วยหอมทองย่างเลาะซะแล้วล่ะ เรียนหลายหมองเด้ ซื้อเพิ่มอีกก็ต้องไปบูมพื้นที่ไม้ทั้งผู้ไม่หมดเลย จะไปลูกหลานนี่ <laughs> มื้อนี้ก็เปลี่ยนดอก แล้วก็ไปซื้อเครื่องตัดหญ้า จะลูกหลานมันบ่มันก็ใส่เองรถ ว่าไปใส่คนนั้นมันลำบากหรอก เอาแต่สิมีหัวมีแนวความคิดสร้างสรรค์มนุษย์นะ พูดไปก็ไล่บ่อยพูดมากเจ็บคอคือเขาว่า ก็สิได้เอามันญี่ปุ่นไปปลูกเพิ่มเติมอีก มันเกี่ยวละ ปลูกไปทำพันธุ์ด้วย หน้าป่าชุมชนเนี่ยอยู่หน้าบ้านไรหน้าเล่านี่เนี่ย ต้นว่าต้นนี้ก็ใหญ่แล้ว แต่กี้ดกกา เอาวิทยุหอยไว้ผูกควายลามใส่อยู่บัดนี้เนี่ยไว้ <laughs> ใหญ่เลยมันก็ใหญ่ของมันเองครับ ว่า บ่ได้ไปเลี้ยงเราให้มันใหญ่หรอก เดี๋ยวนั่นเรื่องงูอย่างนี้ไกลเด้อ เตะข้อหักไปดิ <laughs> ว่ายันไปเด้อดิ นี่พุ่นแล้ว งาก็ได้ งาติดต้นอินทผลัมต้องปลูกไม้ ส้นนี่ต่อไปอีกปี2 ปีนี่ เป็นแถวอินทผลัม เพราะว่าพันธุ์ดีอยู่แหละลืมชื่อมัน เป็นชื่อภาษาอังกฤษ ว่ายาก พันธุ์ที่เขาฮิกันอยู่นี่แหละ ได้กินก็บ่ได้กินเห็ดปลูกเห็ดปุ๋ยไปซะแล้ว <laughs> ไม่ได้กินก็ปลูกทำปุ๋ยเอาก็ว่าเป็นปิดน้ำดีอยู่แม่งหัวใหญ่อยู่ตัวนี้ <coughs> ปิดน้ำไว้สะล้อน้ำไว้บ่ให้มันไหลครับ เพราะว่า คันฝนมากมันลึบล้น <coughs> ค่ะ ก็ไปปลูก ส่วนแปลงในทั้งผู้เม่งอยู่ นี่ก็น้าคู่หมู ข้างฟ้าไปอดเดียนกัน กำลังงาม หน้าดำมันคือหน้าบานดิ มันจะมีแต่ต้นเขาบ่มีหญ้าแกมบ่ได้ตัดใบหัวคือเขาเจ้าเลย เดี๋ยวเปลี่ยนระบบน้ำไม้ตามจุดต้นไม้ บ่ต้องใส่สายยางฉีดหดให้มันมีกดสวิตช์บัดเดียวโอเคเลย คือใส่เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าซอยละบาด ต้นไม้เฮาโอเคแล้วมันสิได้รับหมากผลแล้ว ย่างเลาะตึงออกกำลังกาย ก่อนสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางอื่นก็ได้ ย่างออกกำลังกาย เบิ่งจุดบกพร่อง แก้ไขหม่องใดแหน่ซั่นน่ะ บ่แม่นนอนกินข้าวสุกปลาตายเด้ ต้องมีประโยชน์ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแต่ละมื้อ อันใดขาดตกบกพร่องเบิ่งแยงไปซั่นแหล้ว คือให้กำลังใจต้นไม้ ต้นไม้มันก็เป็นสิ่งมีชีวิต ชีวิตมันก็ต้องการกำลังใจคือคนน่ะพี่น้องเอ้ย ย่องสองเอา <laughs> ย่องสองเอา เขาก็รับรู้ด้วยสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตนะ เฮ้ย เพิ่นเอาใจใส่กูอยู่ ต้นกูสิงามให้เพิ่นอยู่ดอก มันสิว่าต้นไม้ต้นอะไรครับ ดอกไม้สีม่วงนี่เป็นสมุนไพรนี่ เดี๋ยวไปขยายทาง <coughs> เมืองเลยอยู่ ทางภูกระแตอยู่ ทางเอราวัณอยู่นะ มื้อใดหม่อมหลานมายามบ้านออกพรรษา ก็สิไปยาม คืออยู่บ่ได้ไปดอก ยากภารกิจหลาย เบิ่งคุยกันซุมื้อน่ะ ทางจอมันสมัยเทคโนโลยีก้าวหน้าแล้ว อ้าว ท่านได้ปฏิรูปปรับปรุงแนวอื่น อ้าว บุญเหลือบุญหลาย เป็นจั่งใด เฟียงหรือว่าฟางอัดไว้นี่ก็ไว้ใส่เฮ็ดหยังวะติ ใส่ต้นไม้นี่ บ่แม่นว่าไว้ให้งัว มันเป็นปุ๋ยอย่างดี ใบดอกลั่นทมหรือลีลาวดี ฤดูใบไม้ร่วงเลยของ มันก็ต้องเอาไปใส่ต้นไม้ ดอกจำปาหรือว่าลีลาวดีเนี่ย <laughs> หม่องอยู่หม่องเซาก็ใครอยู่ <laughs> กระท่อมน้อยปลายนา บ้านไร่นาเราอยู่เด้ หกตึง อ้าว กินไงล่ะ กินไง ไก่ก็เบิดกินดอก มันขาเป็นเบิดแล้ว นี่บ่ขา เป็ดไก่หลานซื้อมาเลี้ยงจากร้านก๋วยเตี๋ยวแม่เพียง น้องหว่า กำลังไงเป็ดเทียบ ปูปลาหน้าน้ำกับบุญขสัก จังที่นั่นเริ่มมื้อสองสามมื้อไปนี่ละ จนมันพอกำหนดขายได้ ซุมนี้กระสัง นอกกระสังก็จังว่ากันอีก หลายเป็นตาไน มันเป็นบ่อเงินบ่อคำนี่ สระนี่ก็ได้ มูลค่าบ่น้อย เป็นแสนๆ บาทอยู่ใน เขาขึ้นขาย แต่ว่าทุกอย่างในพื้นที่มีประโยชน์หมด จากว่างเปล่า นู่นผีบ่ทองคนบ่เที่ยว <laughs> เขาก็ปรับปรุงให้มันน่าเบิ่งขึ้น สมัยก่อนเป็นป่าผักติ้วเด้นี่ บ่เป็นไร่เป็นนาดอกนี่ หมู่บ้านนี่ก็ตกแต่ง งามะพร้าว ก้างมะพร้าวมันโน้มลง เพื่อให้จั่นหรือว่าดอกมะพร้าวมันเด้ออกมาด้วย บ่อึดบ่อัดนะ <laughs> มันก็สิย่อยย่างละต้นละบ่น้อยละนะ คือว่าเริ่มได้ผลแล้ว อีกบ่โดนก็ได้ซิมหน่วย <laughs> ในปีนี้ล่ะ เพราะว่าหน่วยมัน หัวแต่เริ่ม แซงละ 20 30 หน่วยพุ้นล่ะ โอ้ แซงละ 100 หน่วยคือเขาดอก ก็สิไปใส่ฮอร์โมนต้องบำรุงแล้ว เพราะว่าแทบทุกต้นแล้วเริ่มมีผลออกผลผลิต ซุมนี้ก็ใกล้สิพอกินแล้วดิเนาะ <laughs> สิได้ซิมวันอยู่นี่แล้ว ยังรอเบิ่ง <laughs> อันนี้ก็บักส้มอยู่ โอทับทิมสยาม แต่ว่าบ่ทันเป็นหน่วยอยู่พี่น้อง ก็คาดว่าปีนี้นะ มันท่วมหัวยันมื้อ ต้นละ 300 บาทได้ซื้อมาก็ได้ ทับทิมสยาม เขาก็ว่าแซ่บเลย บ่ทันชิมแล้วมันทันเป็นหน่วยเนาะ <coughs> เป็นยังไงด้านนี้ โซนทางนี้เป็นยังไง โซนทางนี้เป็นยังไง วันนี้ยังรอเบิ่ง พุ่นล่ะ ป่าหกตึงๆ อยู่ บักนาวก็เต็มอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ให้หลานตัดหญ้าตัดเทิงบักนาวหูหรือปุ้ยบ่ มีบักพร้าวกะทิ ซื้อมาสองต้น กำลังท่วมหัว อันนี้ต้นกาแฟนี่ท่วมหัวยันมืดละ เป็นดอกอยู่คือบ่มีหน่วย นี่มันจังได๋ ปลูกไปต้นห่มซิเนาะ ต้นกาแฟน่ะ <laughs> อันนี้เป็นบักขนุน พันธุ์ดีเด้ แซ่บดีเด้ เป็นหน่วยแต่เริ่มต้นไปไกลมา ปีนี้ได้หกหน่วย แซ่บอยู่ หอม เดี๋ยวเคี่ยวใหม่ออกอยู่นี่ พัฒนาบ่ทันถึง พร้าวกะทิ โอเค 3 ปีก็เป็นนั่น 3 ปีก็ออกหน่วยออกลูก บักพร้าวกะทิ มันสิเป็นกะทิหรือกระทะลองเบิ่งล่ะ ต้มตัวบ่ได้แล้ว โอ้ เอา พี่น้องเอ้ย โซนทางนี้ก็มันบ่ค่อยทั่วถึงหรอก ย่างแล้วก็ได้ ย่านเหยียบคองูเห่า <laughs> เหยียบคองูเห่า มะพร้าวน้ำหอม มันเป็นหน่วยเฮาก็ดีใจเด้เนาะ ผู้ลางคนก็ว่าให้มันได้ล้างหน้าเจ้าของก็ยังตายอยู่นั่นไป มันไกลล้างหน้าพุ้นล่ะ แล้วแต่กรรมที่เวรตัวมนุษย์เฮาเนาะ หาเว้าไปทั่วคนก็ได้ อิจฉาตาร้อน เจ้าของเฮ็ดบ่ได้ ขี้คร้าน ก็หยังก็ยอเขาเจ้า นี่มันคนเนาะ อันนี้ก็ท่านเอางาไม้งาอะไรออกเด้อ เขี่ยไม้ เขี่ยบักบวบบักเบียบนี่นะ มันก็เป็นหน่วยรอบต้นมันนี่พี่น้อง บักพร้าวก็ได้ เพราะว่าก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไปด้วยฝีมือเจ้าของ ก็ดีใจเด้เนาะ ภาคภูมิใจเด้ มันไปแอมแปะ มันไปหามันย้อนหมู สร้างเอง ทำเอง สร้างเองด้วยมือนี่ ดีใจ <laughs> คนต้นแบบ <laughs> เขาเรียกว่าคนต้นแบบ เอาทุกอย่างอะ นี่ไม่ห่างขี้ดินอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนี่ งั้นไม่มาแง่ก็จูดินพอละ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ กำลังใกล้สิพอเก็บแล้ว เอาไปปลูกที่ดินผืนใหม่อยู่บ้านอยู่ดิ ชิมกันนะ เป็นไงแซ่บบ่ เขาก็ว่าแซ่บ มะม่วงหาว มันเป็นสมุนไพร แซ่บจังไหม <laughs> บ่ธรรมดาจัง มะม่วงหาวมะนาวโห่ อ่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เบิ่งยูทูบช่องเปิดใหม่มื้อนี้